Baby don't know why I cry さよなら本当は言いたくないただ。
ก็สวัสดีคนนะครับผมก็อยู่กับผมครับในช่องของ
ด่านอะไร
DooD_Game กับ map ซ่อนแอบนะครับ
ไอ้ด่านสุดโหดอีกแล้วแม่งเอ้ย
เอ้ยใครเป็นอ่ะใครเป็นเท่ากับตายนะไอ้น้อง
เฮ้ยด่านนี้อีกแล้วอ่ะ
16% ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู
กูไม่เป็นหรอก
ไม่ใช่กู
破れかぶれの破いたが竹やぶの中へすってこらら。
ไอ้ฟูรี่
เนี่ยโชคดีเว้ย เฮ้ยกูตัวแดง
ไอ
ฟู
เอา
ชิบ
รี่
กูเป็นเนอ
หายแล้วแต่กูตัวแดง เอาแย่ละ
ไอ้ตังเก็บตัง
เฮ้ยมีคนเก็บตังค์
ไอ้บิวฮัมซูมนะเพื่อน มึงต้องอยู่ในมุมมองคนที่หนึ่งนะเว้ยไม่งั้นมันจะกลายเป็นไอ้ชิโกไงหรือเปล่า
แจ็คกูจำ มุมอร่อยได้ไหมคุณแจ็คแบบมุมดำเมี่ยมอ่ะ หลังอันนั้น
<laughs> มันทำไม่ได้อะดิชุดมันต้องสุดโหดหน่อยนะ
เฮ้ยมุมดำเมี่ยม
แจ๊คช่วยไม่ด้วย
แล้วถ้าเจอแล้วทำไงอ่ะ
ทำใจไง
เอาแค่วิ่งวิ่งให้วิ่งใส่อ่ะ
วิ่งชนนะบิววิ่งแตะโต๊ะเพื่อน ตอนนี้กูแย่ละกูแม่งกูว่าไอ้บิวร้องอะเจอกูอะจริงๆ
อ๋อ
หากูไม่เจอแน่นอน
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ไอ้น้อง
ไม่เจอกูหลอกไอ้น้องกูถึงกูหัวแดงอะแต่กูก็แอบดีนะเว้ย
ครับกูมาละ
โดยคนหนุ่มหัวทองคนนี้เขาทำการหาคนอื่นเขากำลังมองไปตรง สักที่หนึ่ง มองที่ป้ายโฆษณาก็ไม่เจออะไรเขามองตรงตู้ไม่ใช่ตู้โทรทัศน์
พี่อย่าดิ
อะไร
พี่มันเกย์อ่ะพี่เป็นใบ้อ่ะ
พี่ภาคไอวิวอยู่พี่ภาคอยู่พี่ภาคไอวิวเนี่ยไม่ได้
พี่เป็นใบ้อ่ะผมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่อะไรพี่ภาค
อะไรอ่ะ
เออใช่วะไม่รู้อ่ะพี่ภาคอยู่
ต้องมีแบบ
ไม่มี
ว่ามันต้องแบบอยู่แถวเนี้ย
มึงคิดว่า คนในกลุ่มเราแต่งตัวดำกันไหมล่ะ เออเนี่ย ไม่มีเจอทั้งนั้นแหละ
คนในกลุ่มเราด้วยแค่ผมมันโผล่
ใช่
เอ้ย
ไปก็เห็นแล้วอ่ะ
เออแค่ผมไปก็เห็นแล้วอ่ะ
เอาอย่างกูนี่หว่า
เออคุณฟ้าสวัสดีครับ
เอ้ยลา 2 นาทีนี่เนี่ยคุณพอจะจุกได้หรือเปล่าครับ
จะตัวเลย เอ้ยชื่อที่อะไรเนี่ย
แตะเลย
จะแตก
กูน่าจะมุดเข้าไปตรงนั้นเลยไอ้สัสเลย
เอ้ยหัวลอยฟ้าเลยดูดิหัวลอยเลยอ่ะ
กำลังจะพูดเลย
กำลังแปะๆไอ้อะ
กลับไปดูอีกทีไอ้เหี้ยเอ้าอันนี้มันทางกูนี่มา
คือเราก็หาใครไม่เจอแบบมันน่าเศร้านะเว้ยแบบว่าเป็นไอ้หนุ่มผมทองสุดหล่อก็หาใครไม่เจอแบบ
มันขึ้นกันไปยังไงวะมันมีที่ขึ้นเหรอ
ไม่บอก
คนมันน้อย
นิวเลด
อะไร
นิวเลดช็อป
เย้
นิวแอมโซ นิ
เฮ้ยบิว
กูหาไม่เจอ
วอีโวไอเทม
มึงหาคนที่สุดยอดแล้วจริง
คนมันน้อย
มึงหาคนนี้คนนึงก็สุดยอดแล้ว
ด่านมันใหญ่เกิน
ด่านมันใหญ่อันเนี้ยมาดูกันว่าจะด่านอะไร
เฮ้ย ไปกดเลือกแมปเลย6 Robux
เฮ้ยด่านนี้ง่ายนะไอ้ด่านนี้หาคนง่ายด่านนี้หาคนง่าย
ไม่ได้กว้างเท่าไหร่
ลองไปดูเลย
จำไม่ได้แล้วอะ
2 2 2 2
11%
มันทำไงไอ้แบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าใครจะเป็นพ่อหนุ่มสุดหล่อฆาตกร
โอกาส11%
ดูฆาตกรดิ
อะไร
君の気持ち
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะวิ่งไล่เรา
ดูดิ ใช้ฆาตกรสุดโหด
เย้
บัดดีเกฟาร์ม
นี่แหละ
ใส่มาเลย
กูจะ
เพชรมาเพชรตามกูมาเพชรตามกูมา
ไม่
เอ้า ชี้กูจะพามึงไปรอดเนี่ยกูจะพามึงไปรอดไม่อยากรอดหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่รอดพี่ไม่เอาผมไม่อยากรอด
จบแล้ว
วิวเพลนดีเดอร์บอร์ด
ไม่อยากเป็นไรนะ
ผมอยากแบบว่าเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอะ
ไอ้เหี้ยนี่เก็บเหรียญ
เอาผมมาละ กด skill ไงวะ
ไม่ทันละทีมมันยืนโคตรโง่เลย
เอ้ยกูแอบอยู่
ก็เอานิ้วก็เอาเมาส์ไปจิ้ม
ทีมยืนโคตรโง่เลย
แอบอยู่
เออ
แอบอยู่ แอบอยู่
ทีม
เอ้ย
เห็นไหม
เนี่ย
จงไม่เห็น
ไอ้นี่คือทางรอดของทีมเหรอวะทีม
มึงก็
จงไม่เห็นกู
ทีมนี่คือทางรอดที่ทีมจะพาเข้าไปอะทีม
จงไม่เห็น
มึงเห็นไหม
ถามจริงเนี่ย
จงไม่เห็น
มึงเห็นไหมกูเห็นไหม
จงไม่เห็น จง
เห็นแหละแต่
ไอ้ทีมนี่
ไม่เห็น
มันขึ้นไปไงวะไอ้เหี้ย
จงไม่เห็น
คือทางรอดที่ทีมจะพาเข้าไปอะทีมถามจริงเนี่ยู
จงไม่เห็นก ถ้ากูไม่ตายคนแรกไอ้คนนั้นไก่นะจำไว้จำไว้
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
คุณมาไงอะ
เขา เหมือนเขาจะไม่เห็นนะ
ไอ้แย่ละ
ลองวิ่งหาทางขึ้นตรงนี้ดูคุณ
เอ้ยเดี๋ยวกูยืนตรงนี้เลย
เนี่ยตรงนี้
ได้เวลาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทุกคนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแย่แล้วไอ้บิวมึงแย่แล้ว
<laughs> กูแย่แล้ว
ไม่ใช่กูแต่เป็นมึงเหรอวะ คุณฟังยาคุณฟัง ยา
เออขึ้นไปข้างบน
คุณไป
ใช่ไหมล่ะ
คุณ
หัวโล้นเลย
โอ้
ใครตายคนแรกไปเลยนะใครตาย
ย
ไอ้
คน
เฮ้ยทีม
อะไรนะ
แรกไปเลยนะ
กากๆเลยทีม
คนแรกอะไรนะพี่
ใครตายคนแรกไปเลย
ไม่ถ้ากูไม่ตายคนแรกไอ้คนนั้นไก่นะจำไว้จำไว้ไม่บอกว่าคนแรกที่ตายก่อนคือคนนั้นกากเออพวกกูแอบโง่ๆไง
มันอากาก
ก็พี่ไง
โคตรกาก
เฮ้ยกูเจอใครตรงนั้นอ่ะใครอยู่ข้างนอกอ่ะเอากูอ่ะกูเองอ่ะนะเฮ้ยกูเดินอยู่ข้างนอกเฮ้ยเห็นกูวะกูเดิน
อืมพี่ที่อยู่ข้างนอก เห็นเห็นเห็น
ไงวะ
คุณไปไหมผมอยู่ข้างนอกอ่ะ เฮ้ยผมยังไม่ตายวิวกูยังไม่ตาย
ยังอยากมีชีวิตเหรอวะ
กูยังอยากมีชีวิตอยู่
2,000 years later.
แล้วคุณทางผมไม่เจอหรอกนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคุณผมไม่เจอหรอก
แจ็คเนี่ยแม่งสุดโหดเลยแบบ
นี่
แม่งหน้าโหดวิ่งหนีอ่ะยืนหน้าโหด
ไอ้เหี้ย
มีเน็ตวงแหวนเนี่ยกำลังวิ่งหนีอยู่อ่ะ
เนี่ยแจ็คแมงนาโหดได้หมดคิตตี้ป่ะ
ไหนวะ
มีคนจู๊กด้วยค่อนข้างโหดเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตูดอ่ะ
เมื่อกี้เห็นตูดอะ
จู๊กจู๊กเลย เจอชาลิงกัน
แม่งกูโดนคาถาลงตา
เอาพับตัดครับพับตัดตืด
เฮ้ย ภาพตัดเลย
ชาลิงกัน
5 minutes later.
แบบมันย่อยอย่างเงี้ย
งั้น ตอนนี้กูแจ็คเป็ดไหมเชียวปะ
ไอ้เหี้ยคุณ 25% เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
8% นะผมอ่ะ
กู 16
เฮ้ย ไม่ไง
ฮ่า
เอ้ยแจ็คเป็นจริงด้วย
บอกแล้วแจ็คเป็น
แย่ละ
เขาแย่แล้วแหละเขาจะใช้คาถาหลวงตาแล้วเราอยู่นิ่งๆอย่างแย่แล้ว
แย่แล้ว
เห็นข้างหลังผมปะพี่ยาตาลิบันวิ่งมา
เห็น
ดูดิ
ยาตาลิบัน
คุณเห็นผมกระโดดอยู่ไหม
ไม่
ทีมกินเหมือนกันเลย
มาดิเพชรมาดิ เพชรดีมากหันมันกูเพชร ใช่หันกูตอนรับเพชรกูโดนสอยแน่เลย
หันตูดเอง กูแอบอยู่
อะไรอ่ะ
เป็นสิ่งที่คิดได้ว่าถ้าหากว่าเราไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเราเว้ยทีม
ฮะ ใช่ แต่กูเห็นนะ
เฮ้ยตายแล้ว
ยังไม่ลงไปเหรอ
ทองเห็นท้ายก่อนเราเพชร
ยังไม่ลงไป คุณเสียงความสิ้นหวังมาก
คือเขาตายกับเราอีกด้วยเพราะยังไม่ค่อนข้างแย่เลยแบบ
ก็ เห็นคนอยู่ข้างบนน่ะแล้วคุณกระโดดลงมาพอดีอ่ะ
หรือว่าตอนนี้แจ็คเห็นเราแล้วอะทีม
กูอยู่มุมอร่อยกูเลยอะมุมอร่อยอะ
แจ็คเห็นเราแล้ว
ใช่ไง มันจะเลือกใคร
แจ็คเห็นเราแล้ว ไม่ได้
มันจะเลือกใคร
เอาเสียงดวงเลยเหรอ
มันอาจจะ double kill เลยกันเลย
ระหว่างเกย์กับพนักงานเซเว่นคุณจะเลือกคนไหนครับ
เฮ้ย
เลขหนึ่งคุณแจ็คคนเลขหนึ่งมันวิ่งได้ใช่ไหมเออคุณเล่นในโทรศัพท์
ไอ้สัตว์อยามานี่ <laughs> ไปไกลๆกู ไปไกล
เกมมันนะเดี๋ยวอยู่กันเลยเพื่อนกูดีได้แล้ว
ตัวแตกเลย
เอ้ยกูตัวแตกแล้ว โดนละ
ๆไปไกลๆเหี้ยดิ
เอ้ย ผมบอกแล้ว
กูไม่
ทีมไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันแผน
กูพวกนะ
กูกำลังเนียนเลย
ไอ้ด่านนี้
กูไม่รู้ เดี๋ยวกูไม่รู้มึงอยู่ตรงนี้อ่ะมึงบอกกูเดินมาเจอ